สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามามากินข้าวนำกันตอนดึกๆจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ มากินข้าวนำพ่อสุกเด้อมื้อนี้ รอบดึกแล้วแบบ
แซ่บนะ ครับข้าวมันนี่กาบ่มีหยังเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อสุกเพิ่น แกงอันนั้น แกงไก่ ใส่หมักผักเปาะ หมักตูน <laughs> บ่จักหมักผักห้องหมักตูน หมักแฟงแม่นบ่
อืม
หมักตูนก็บ่เป็นห้อง หมักแฟง
แฟง ผักหมักแฟง
อืมหมักฝักหมักแฟง แล้วก็ต้มกุ้งคือเก่าพี่น้องจ๋า ตำแจ่วปลาร้าปลาร้า มามาพี่น้องมา กินข้าวนำกันตอนดึกๆอย่าเพิ่งหนีไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ ผ่านได้ก็ดี เมื่อคืนนี่ขอโทษขออภัย แม่ตุ่นไม่ได้ลงคลิปเมื่อยแห้ง ไปงานมาแล้วก็มาลุยใส่ถุงปลาย่านบ่แล้วจ้ะพี่น้อง อืม แล้วก็เลย ข้าวแลงยังไม่ได้กิน กินนมและตาซอยแล้วก็กับขนมอิ่มนอนแนบพ่อสุกก็จักประเทศกินเพียงบ่ลงเก่งผู้เดียวเพิ่นก็นอน แล้วเมื่อคืนแล้ววันไฟนอนมัน <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านที่เพิ่นรอคอยเข้ามาชมจ้ะพี่น้องจ๋าขอโทษอหลีเด้อจ้า บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ คันช่องเฮาบ่ได้ลงก็มีหลายช่องอยู่ ไปแบบพี่น้องเพิ่น รอคอยเฮาแล้วเราขอโทษขออภัยเพิ่นเด้อ อืม แซ่บเนาะ
อืม ครับ
แกงจะหมักแฟงแล้วก็ใส่ผักกะแยงพี่น้องจ๋า ต้มกุ้งจ้ำแจ่วคือเก่า ของหมัก แนวมันเนาะ แกงมาอันนั้น แฟงใส่ไก่มันแนวมาได้เนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวในแม่ตุ่นด้วยจ้า ขุดดินมันได้เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ขุดดิน ขุดดินพังลักหัว ถ้าก็ไปทำ มาละหัวแบบอันก็เฮ็ดแบบของชาวลาวบ่าวอีสานแหละพังละหัวปูนมาสั่นแต่ก็ใส่ น้ำลวดเล็ก บ่ได้ใส่ตะข่าย เขาผ่าสแลมปิดเอา ดินแบบแข็งจังหน่อยบ่อ่อนพี่น้องเอ้ย อ้า ขุดจะมาหัวคอดงอกๆ มาแดดอีกมือนี่จะมาพี่น้องเอ้ย จนอยากจะเป็นลม น้ำแข็งมืดสองถุงน้ำแข็งหลอด มันห้อนเกิน มามาพี่น้องมาพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลในประเทศนอกประเทศมากินข้าวน้ำแม่ตุ่นเด้อค่ะ น้องน้องลูกหลาน อยากกินแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง มันบ่มีหน่อไม้ อยากอะไร ทางภาคอีสานนะคักกระเทียมหน่อไม้นะ หลายเถอะ ตาชะอ่อน แถวนี้บ่ค่อยมี อืม หมดแล้วบ่เนี่ย
น้ำแห้ง
อืม เรากินก็ข้าวเจ้าเนาะ
อืม
สดน้ำปั้มตอนพี่น้องเอ้ย <laughs> มาฮอดแล้วก็ แล่นไปส่งปลาอีกพี่น้องเอ้ย มันค่ำแล้วเขาบ่มาได้ตอนเราต้องไปส่งเอาเองมันก็ใกล้ๆดอกบ่ไกลดอกจ้ะ อืม ตักน้ำก็ตอนมาเนี่ย
เติมน้ำไปเด้อพี่น้อง
เติมอีกได้พี่น้องมื้อนี้หิวแฮง
เอาเติมตอนเด้อ
มื้อนี้หิวแฮง ตักสองถ้วยเลย สองรอบเลย
หลายคนกินเนาะ
เก่ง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 พี่น้องจ๋า
อยู่ไกลอยู่ไกลครัวเนี่ยกินได้ กินไป
ของเจ้ากระปลูกบ่หมากอันนี้ฮะหรือบ่ทันปลูกหรือว่าปลูกแล้วบ่ทันขึ้น ว่าว่า
น้องกุ้ง
อืมกุ้งก็ว่า ใส่น้องหลานน้อยสุกเอออันนั้น ชุบแป้งทอด ย่างบ่ทันกิน มันสิเด็กรีบแกะปลาพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปได้แม่จุน พูดไม่สุภาพครับ ขอโทษขออภัย ถ้าคลิปได้ ถูกใจก็ อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้แม่ตุ่นพ่อสุกแนะ ทุกท่านพี่น้องที่เข้ามา อืมแม่ตุ่นก็ถ้วยบักใหญ่กินจนเกลี้ยง
อืมโอ้ กินแต่ของก็พอแล้วเนาะพี่น้อง กินเบิดถ้วยมันก็บ่ไหวเด้อ
กินยาดีก็พอเลยแต่ว่ากินแต่ข้าวนี่ว่ะ เพื่อนในอดส้มตำพี่น้องเอ้ยอยากกินส้มตำนี่เดี๋ยวจะให้น้องหลาตำสู่กินเด้อ เต็มมาตู้น่ะกินบ่ได้แล้ว น้องหลาก็
หมดก่อน
เกียมเขาเกียมเขาชอบมัน
หมดก่อนเด้อ
ห้องเทียนจะขึ้น ไปมปลายมสี่อย่างพี่น้อง อีกสองเดือน
จังไหนแท้เนาะพี่น้องก็เทิมก็แพงแท้
อืมต้องห่วงแล้วห้องพิเศษเนาะ แต่ก็สู้ๆ อืม สำหรับคลิปนี้กับพี่น้องจ้า ขอกราบพระคุณ ทุก เม่นทุกกำลังใจ ทุกท่านพี่น้องที่เข้ามารับชมยังคอย รับชมครอบครัวสุขสันต์อยู่จ้า ไปต่อคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังมีแต่พาพี่น้องมานั่งกินข้าว สวัสดีค่ะขอบคุณมากจ้า
สวัสดีครับผม